สวัสดีครับร้าน Chaichana ครับ วันนี้ มาแนะนำเครื่อง ใส่น้ำแข็งเกล็ดหิมะ นะฮะ ของร้านเราจำหน่ายเนี่ย3ขนาดที่ลูกค้านิยมนะครับมีเล็ก ทุกรุ่น2ใบมีดหมดเลยเล็กกลางใหญ่ใหญ่นี่เป็นสแตนเลส นะครับผม นะฮะเริ่มที่รุ่นเริ่มต้นคือรุ่นเล็กนี่คือเล็กสุด มี2ใบมีดนะฮะ การสไลด์ก็คือเวลาที่เราใช้งานเนี่ยแม้ว่าเราเปิดสวิตช์แล้วเนี่ย สวิตช์ติดแล้วแต่ถ้าเราไม่กดตัวนี้ลงเนี่ยมันจะมี safety คือมันจะไม่ทำงานพอเรากดลงมันถึงจะทำงาน นี่นะฮะแรงครับ300 วัตต์ครับเสียงแรงเลยครับผมอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็มี safety เนื่องจากเราเวลาเรายืนมองเราจะเห็นใบมีดเลยซึ่งถ้ามันเป็นอันตรายกับผู้ใช้งานเขาจะทำ safety ไว้ถ้าเราไม่กดลงไม่ทำงานนะ นะฮะครับผม แล้วนี่รุ่นใหญ่จะไม่มีเพราะว่าเนื่องจากว่าท่อมันลึกมันไม่จำเป็นต้องใช้ safety ผมแค่เอามือล้วงลงไป นะครับผม นี่รุ่นใหญ่เป็นสแตนเลสทุกรุ่น2ใบมีดหมดนะครับผม ข้อแตกต่างก็คือ รุ่นเล็กเหมาะสำหรับ งานขายถ้าไปขายนะฮะถ้าไปขายก็จะ เป็นร้านที่ขายแบบเล็กๆเพิ่งเปิดใหม่ลูกค้ายังไม่เยอะเพราะว่าเวลาเราสไลด์น้ำแข็งลงมาใน ต้องสไลด์น้ำแข็งลงมาในถ้วยนี้ แล้วถึงจะหยิบน้ำแข็งมาตักในถ้วยโฟมอีกทีนึง เราจะเอาถ้วยโฟมไปรอตรงนี้ไม่ได้เพราะตรงนี้มันเตี้ยมันรอไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับว่าร้านที่ว่าขายแบบห่างๆลูกค้าไม่เยอะมากเพิ่งเริ่ม นะครับก็แบบนี้มันต้องตักใส่ถ้วยโฟมแบบนี้เป็นร้านที่มีลูกค้าเริ่มมีลูกค้าเยอะแล้ว นะฮะก็คือเอานี้ออกเอาถ้วยโฟมวางนี้เลยเวลาสไลด์ปุ๊บ มันก็ลงถ้วยโฟมไปเลย นะฮะขาเป็นสแตนเลสตัวขานี่เป็นสแตนเลสนะฮะอันนี้เป็นขาพลาสติกอันนี้ขาสแตนเลส นะฮะราคาก็จะแตกต่างกัน นะครับสิ่งที่แตกต่างคือความสูงกับขา นะฮะอันนี้เตี้ยขาพลาสติกอันนี้สูงขาสแตนเลสมีความแตกต่างตัวนี้เหมาะสำหรับร้านที่ ลูกค้าจะเยอะนิดนึงเพราะว่าใส่น้ำแข็งเต็มเนี่ย จะสไลด์ได้ทีนึง 3-4 ถ้วย นะครับผมนะฮะก็มี3ตัวให้ลูกค้าเลือกสนใจตัวไหนก็ ลูกค้าก็ติดต่อมาได้ที่ร้าน Chaichana นะครับขอบคุณครับ